รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองปี 95 นะครับ หน้าย้อยแล้วนะครับ สีสันด้วยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยรวมถือว่าดีนะครับ กระบะหลังมีแม็ก liner ให้นะครับ มีล้อแม็กให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้นะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับแอร์เย็นเพียงเพราะนะครับภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ เป็น power ติดตั้งก็ถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับ ขับกันเบาๆไปนะครับคันนงคันหน้าถือว่าเดิมนะครับแผ่น damp กันร้อนยังอยู่นะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าจัดว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นหนังเดิมโรงงานนะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ รถคันนี้ถือว่าโดยรวมนะครับ นอกในถือว่าโอเคผ่านนะครับสำหรับผมนะครับ เท่าที่มองจากรูปนะแผงประตูดีนะครับ ไม่เหลือง นะครับ ไม่แตกไม่ยุบไม่ย่นนะครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพ กันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า